สวัสดีค่ะ ลัดดาวัลย์ ชดช้อย กรรมการผู้จัดการบริษัท CCAUTOPART จำกัด เราคือผู้ผลิตเครื่องรีดตะกอน Sludge Saver ที่ใช้ในอุตสาหกรรมบำบัดน้ำเสีย จริงๆ เราต้องเข้มงวดเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วนะ น้ำเสียไม่ได้ไหลลงแหล่งน้ำเพียงอย่างเดียว แต่ว่าไหลเข้าสู่ชีวิตของเราด้วยค่ะ อยู่ในอาหารที่เรากิน อากาศที่เราใช้หายใจ และตกค้างอยู่ในน้ำที่เราใช้ นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาสิ่งแวดล้อม แต่มันคือภัยคุกคามชีวิต และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องช่วยกันหยุดวิกฤตนี้ให้ได้ มันคือความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ที่ต้องใช้พลังที่ยิ่งใหญ่ พลังที่ยิ่งใหญ่2อย่างที่เรามีอยู่แล้ว อย่างแรกคือพลังของเทคโนโลยี
สวัสดีครับ ผมณภูมิไวยทยพัฒน์ครับ ผู้จัดการโรงงานบริษัท CCAUTOPART จำกัดครับ และนี่คือเครื่องแยกกากตะกอน Sludge Saver ครับ เครื่องแยกกากตะกอน Sludge Saver เป็นผลิตภัณฑ์เจ้าเดียวในโลกที่มีการออกแบบโครงสร้างให้เป็น Self Cleaning Structure ครับ ลดต้นทุนของการเปลี่ยนฟิลเตอร์ เครื่องจักรของเรานั้นไม่มีฟิลเตอร์ให้ลูกค้าที่ต้องเปลี่ยนตลอดอายุการใช้งาน ลดการใช้ไฟฟ้า เรามีการออกแบบและดีไซน์ให้เครื่องจักรของเรานั้น มีการใช้ไฟฟ้าที่น้อยเมื่อเทียบกับเจ้าอื่น เครื่องจักรของเรานั้นสามารถ run ได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องมีคนมาเฝ้า ทำให้สามารถลดต้นทุนตรงจุดนี้ไปได้ครับ เรามีการร่วมทุนกับประเทศญี่ปุ่นครับ มั่นใจได้ว่าเครื่องจักรที่ออกจากโรงงานเรานั้น มีมาตรฐานเทียบเท่ากับที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นครับ
และอย่างที่สองคือพลังแห่งจิตวิญญาณของมนุษย์ มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่รู้จักความเห็นอกเห็นใจ ห่วงใย และปกป้องคนที่เรารัก เราสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราเลือกที่จะไม่เมินเฉย คุณช่วยโลกใบนี้ได้ด้วยเหตุผลง่ายๆเลย นั่นคือ คุณคือมนุษย์คนหนึ่ง ความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ต้องมาพร้อมกับพลังที่ยิ่งใหญ่ และคุณมีพลังนั้นอยู่แล้ว จงใช้มัน เริ่มตั้งแต่วันนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป Slit ก็คือ slit bar ค่ะ เป็นสแตนเลสที่เป็นหัวใจหลักเลยในเครื่องรีดตะกอน Slit Saver ของเรา ส่วนคำว่า Saver เราใช้เรียกลูกค้าของเราเองค่ะ เพราะว่าพวกเขาคือ Saver นี่คือที่มาของคำว่า Slit Saver ค่ะ